พอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้เรากำลังลงนะคะ ตอนนี้ แสงแดดออกแล้วพระอาทิตย์ออกแล้ว
ระวังยื่นนะ
ระวังลื่นนะคะทุกคน
นี่แหละ
<laughs>
กลัวใครกลัวมึง มัวจะดูกล้องไม่ดูทาง คิดว่าจะเดินไป เอาแค่นั้นก็ได้นะจริง
โอ้มันต่ำกว่านี้
แต่มันต่ำกว่าแค่นั้นเอง
เนี่ย
หลับรอแล้วมั้งทะเบียนรถเรารถอะไร
อะไรเก้าเก้าห้าห้าห้าเก้า
ไม่รู้จำได้แต่มีก็มีกระป๋องกาแฟอยู่หลังรถ
แปดหนึ่ง แปดหนึ่งห้าเก้าอะไรเนี่ย เดินรับล่างก็กระดูก
มีกระป๋องกาแฟอยู่หลังรถ
ไม่เหนื่อยเลยระวังลื่น
มันใส่รองเท้าสตั๊ดมันเดิน รองเท้าฟุตซอล ปวดน่องเลย
โอ้ยออก
เท้าเข้าใบยี่ห้ออื่นถึงจะเทียบถึงเลยนะ เดี๋ยวนี้ไปไหนไปฟ้องใส่ผ้าใบ ใช่ มันใส่สบายกว่า มันเบาไงตัวนี้ มันไม่มีความหนักเลยอ่ะ
ตอนนี้ ขบวนขนยาเสพติดจะได้ผ่านสันเขามาแล้ว
เลยไปนะ
ในขวามือเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ
คนส้นสูงขาลงโอ้โห
ฮะ
ขึ้นรถเธอต้องสูงมาก
ขึ้นมาเฮ้ยขาลงเสร็จเลย ดินเปล่าครับ
เอาเอาเอาขำขำ เอาบวยไปห้องน้ำอ่ะไปที่เนี่ย ตรงไปเลย
นู่นท่านถึงเทวดาป้ายนู่น
เออ
นี่ทางไปห้องน้ำ
<laughs>
เออ ใช่
อย่างนี้แหละ
โอ้ยถ้างั้นเราไม่ต้องไปเพลินตะที่แล้ว อันนี้ก็เขาเรือดำ
กิ้งลงมากิ้งลงมาพี่กบ อันนี้เป็นเป็นเป็นวิดีโอนะ นี่เป็นวิดีโอ
ไหนหักช่อไม้นะ แบบไหน
ตัดตูดได้
อืม
วีเป๋วีเป๋
นี่แต่ก็ต้องมีคนมาตัด
เขาแค่คนจะมาตัดให้แหละ
ตัดให้ว่าเนี่ยไม่รกนะมันไม่ได้
พี่หนึ่งหันมานี่ก่อน อืมอ่ะ
อะไร
ถือแล้วกดต่อให้หน่อย แล้วก็
กดอะไร
กดต่อไงถ่ายน้องให้หน่อย
จะ
มีกดต่อเออ
จะ จะให้เดินหรือจะให้
อ่ะนี่ต่อ
อืมถ้าลงนี้ด้วยเหมือนขาขึ้นไปด้วย ขึ้นลง อยู่ตรงแก่เต็มเลย ถ้าแม่มาแม่ขึ้นไม่ได้หรอก ต้องรออยู่ข้างล่างกับตาชาติไว้
ตอนตอนขับรถกลับกรุงเทพนี่แหละ
อ่าเหนื่อยเหรอ
น่อง
พอน้องเราเดินมาอย่างเงี้ยน้องเราจะเมื่อยไง
โอ้ ไม่ใช่ออโต้มันก็จะเมื่อย
เจอรถติดจะซวยเลย
ที่จะกินยาคลายกล้ามเนื้อไปเลย หกร้อยเมตรอะไรวะ ไม่ใช่แล้วเออสามกิโลอันนี้
เดี๋ยวพอเราลงไปเราต้องบอกอย่างนี้นะ
คนส้นสูงมันโคตรเก่งเลยว่ะ ใส่มาได้ยังไงคิดได้ไง
ลง ลงมืออะไรมาหรือเปล่า
ฝันอะไรมาปะ
ลืมเปล่านึกว่า
ฝันนอนฝันเลย
นึกว่ารถถึงเลยหรือเปล่า
คิดว่ารถถึงเลยนะ
โอ้โหนุ่งกระโปรงด้วยนะ
อ๋อกระโปรงลายดอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่รองเท้าส้นสูงด้วย
โอ้โห
สูงเท่านี้อ่ะเดีย
โอ้โหถอดเดิน
โอ้โห
ถอดเดินเดินทางนั้น
ไม่ถอดด้วยนะคนจะอายคน
ไม่ถอดด้วยโอ้โห แล้วเขาก็ขึ้นไปได้เนาะ
โอ้เก่งว่ะ
เดินขึ้นไปได้ไง
แสดงว่าต้องออกกำลังมาอย่างดี
อืม บัวกินอะไรอ่ะ
อมเย็น
ลูกอมอ๋อ
เหมือนที่บ้านเลย
น้ำตาลตกเหรอ
ที่บ้านก็เลี้ยงไว้ตวงเนี่ยอย่างเงี้ยอมยิ้มอ่ะ
อ๋อ
หมา
<laughs>
ชื่ออมยิ้ม ป้านี้ยิ้มคอยป้าแย่แล้ว
อ่ะพี่ดึงหันมาบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย
ผมว่าไม่เคยทิ้งไม่หมดเลย
<laughs> หน้าตามันหมดแรงแล้วเรา
บ้านคนเดียว
โอ้ใครกินอาม่ามาทิ้งนี้นะ
โอ้โห ใส่กระเป๋าไว้หน่อยก็ไม่ได้ สรุปแล้วลงขาลงช้ากว่าขาขึ้น เพราะต้องระวังกลัวลื่น
แต่มันไม่เหนื่อยไง ต้องเชื่อหน่อย
เดินขึ้นกันทุกวันทุกวันเลย พวกเด็กหาบนะ เด็กห้าสิบหกสิบก็หาบให้ ไอ้พวก แอ๋ภูกระดึงอะ
นู่นเปล่า น้าเขานั่งอยู่ตรงนั้นปะ
ภูกระดึง ผู้เออใช่ เหมือนมีหมวกแดงๆอยู่
ฮะ นั่นน่ะเห็นหมวกชมพู
โอ้
ขึ้นมา
อุตส่าห์รอนะเนี่ย
พูดไม่ไหว
ได้ขนาดนั้นเก่งแล้ว
ไป
ได้ขนาดนั้นโอเคแล้วนะ
เก่งแล้ว
เป็นเดินนมสาวแทนอ่ะ
อืม
หลอกกูมา มันน้ามันอยู่ไม่ได้อยู่แกเอง อยู่ปะเนี่ย แดดเลย
นี่ยาแมงมุม
นี่ลูกหาบค่ะ ลูกหาบ
อืม ขึ้นมาลงมาลงมาต่อ